ถ้าไม่อยากแก่แล้วขาโก่งหลังค่อมต้องฟังค่ะ Take Care Plus ดูแลกันและกันสวัสดีค่ะ วันนี้นักกำหนดอาหารมีความรู้เรื่องโภชนาการกับภาวะขาโก่งหลังค่อมมาฝากค่ะ ภาวะขาโก่งเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ อาจจะเกิดจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ข้อเข่าเสื่อมสภาพ เกิดจากการบาดเจ็บอุบัติเหตุ เกิดจากข้อที่อักเสบ หรือว่าเกิดจากความผิดปกติที่มีมาแต่กำเนิดได้ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับภาวะโภชนาการนะคะ นั่นก็คือภาวะน้ำหนักเกินค่ะ ทำให้เข่าต้องรองรับน้ำหนักที่มากผิดปกติค่ะ ทำให้เกิดภาวะขาโก่งได้ค่ะ สำหรับภาวะหลังค่อมนะคะ ก็เกิดได้จากหลายสาเหตุเช่นกันค่ะ อาจเกิดจากหมอนรองกระดูกที่เสื่อมสภาพลง เกิดจากภาวะกระดูกหักที่ทำให้กระดูกสันหลังยุบตัวลง และก็เกิดหลังค่อมได้ค่ะ หรือว่าเกิดจากภาวะกระดูกพรุนที่กระดูกสันหลังมีความแข็งแรงลดลง และทำให้เกิดการโค้งงอได้ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้กระดูกสันหลังโค้งงอได้นะคะ ก็คือการใช้ท่าทางที่ไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ สำหรับวิธีการป้องกันก็มีด้วยกันหลายวิธีค่ะ อาจจะดูในเรื่องของการออกกำลังกาย การทำกายภาพบำบัดที่ยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ดูเรื่องของภาวะโภชนาการค่ะ เนื่องจากภาวะโภชนาการมีผลต่อขาโก่งและหลังค่อมได้นะคะ อย่างแรกนะคะ แนะนำว่าให้ลดน้ำหนักตัวลงค่ะ เนื่องจากน้ำหนักตัวนะคะ จะมีผลต่อการรองรับของข้อเข่าแล้วก็กระดูกสันหลังได้ค่ะสำหรับวิธีการลดน้ำหนักตัวก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะ นั่นก็คือลดอาหารที่มีพลังงานสูง ลดอาหารที่มีไขมันสูง และลดอาหารที่มีน้ำตาลสูงค่ะ อย่างที่2นะคะ แนะนำทานแคลเซียมให้เพียงพอค่ะ เนื่องจากแคลเซียมมีผลต่อภาวะกระดูกพรุนได้นะคะ สำหรับอาหารที่เป็นแหล่งของแคลเซียมนะคะ นั่นก็คือนม ปลาตัวเล็กที่ทานได้ทั้งกระดูก และผักใบเขียวค่ะ อย่างที่3นะคะ แนะนำว่าให้รับวิตามินดีให้เพียงพอค่ะ ซึ่งวิตามินดีจะมีผลต่อการดูดซึมของแคลเซียมนะคะ โดยรับจากแสงแดดอ่อนๆ ปลาทะเลน้ำลึก เห็ด หรือว่าไข่แดงก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่มีความกังวลในเรื่องของขาโก่งและหลังค่อมนะคะ แนะนำว่าให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของการออกกำลังกาย การทำกายภาพบำบัด ลดน้ำหนัก ทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง และวิตามินดีสูงค่ะ สำหรับวันนี้ Take Care Plus ดูแลกันและกัน สวัสดีค่ะ
Take Care Plus ดูแลกันและกัน